สวัสดีครับ ผมนายปฐมพร จนาพิเชษฐ์มาวิเคราะห์หัวข้อเรื่องผลกระทบที่ได้รับจากความปลอดภัยทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ในด้านช่องโหว่ของระบบของกลุ่ม Ability นะครับ ในคลิปนี้เขาจะพูดถึงเรื่องแนวโน้มความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ต ปี 2559 ในคลิปการนำเสนอนี้กลุ่ม Ability เขาจะพูดถึงหัวข้อหลักๆอยู่ 4 หัวข้อ Adobe Flash เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกโจมตีบ่อยที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม Adobe ก็ได้แก้ไขช่องโหว่ต่างๆ อย่างรวดเร็วและถูกโจมตีน้อยลงในปีหน้า เนื่องจาก Adobe ได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ในการป้องกันการโจมตีเข้าไป และนักพัฒนาบางคนได้เรียกร้องให้ใช้ HTML5 แทน Flash และ Google Chrome จะหยุดสนับสนุน Flash อีกในไม่ช้านะครับ อย่างไรก็ตาม เปลี่ยนผ่านจากการใช้ Flash ยังจะเป็นต้องไปอย่างล่าช้า เนื่องจากอินเทอร์เน็ตยังคงเต็มไปด้วยเนื้อหาที่สร้างจากแฟลชคาดการณ์ว่าจะมีการค้นพบช่องโหว่ใหม่ๆ ในส่วนที่อยู่นอกเหนือจาก Windows ส่วนที่เพิ่มขึ้นได้แก่ ระดับฝังตัวในเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ และซอฟต์แวร์ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จะตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี ระบบการจ่ายเงิน การซื้อสินค้าเคยเป็นเรื่องง่ายๆ โดยใช้เงินสดเพียงอย่างเดียว แต่ในปัจจุบัน มีวิธีในการจ่ายเงินในรูปแบบต่างๆ หลากหลายนะครับ ตั้งแต่ Apple Pay บัตรเครดิต และบัตรเดบิต ไปจนถึงบริการจ่ายเงินออนไลน์ในแบบต่างๆ จากข้อมูลในวิกิพีเดีย มีเงินสกุลดิจิทัล คริปโตเคอเรนซีมากกว่า 740 สกุล และมีบริการจ่ายเงินออนไลน์มากกว่า 60 แห่งด้วยกัน และความสำคัญยังคงอยู่ในช่องโหว่ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลรายการเปลี่ยนแปลงของบัตรเครดิตและบัตรเดบิต วิธีการโจมตีไม่เปลี่ยนแปลงมากนักจาก 10 ปีที่แล้ว โดยโจมตีกลไกในการจ่ายเงินหรือฐานข้อมูลเก็บบัตรเครดิต อย่างไรก็ตาม สิ่งต่างๆ ได้เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากมีวิธีการจ่ายเงิน ที่มากมายหลายวิธีนะครับ ซึ่ง จะ จำเป็นต้อง ใช้ชื่อและรหัสผ่านข้อมูลนี้ จึงมีค่าอย่างยิ่ง การขโมยข้อมูลเหล่านี้อาชญากรจึงต้องมุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้บริโภค โดยตรง เนื่องจากพวกเขา เป็นทั้งแหล่งข้อมูล รหัสผ่าน และยังเป็นจุดอ่อน ในขั้นตอนการจ่ายเงินอีกด้วยครับ ปี 259 อาชญากรจะเน้น การโจมตี ที่การขโมยและ การขายข้อมูล ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน และปรับปรุงวิธีการโจมตีแบบต่างๆ ซึ่งรวมถึงชิปปิ้ง และคีย์ล็อกเกอร์ และวิธีการใหม่ๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีจำนวนของการขโมยข้อมูลผ่านทางระบบจ่ายเงิน จะมีเพิ่มขึ้นด้วย การโจมตีผ่านทางพนักงาน การโจมตีบริษัทใหญ่ๆ หรือหน่วยงานรัฐบาล ยังคงมีอยู่บ่อยครั้ง ไม่ได้มีเฉพาะแต่การโจมตีเพื่อเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ เพื่อสร้างความอับอายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการขโมยข้อมูลส่วนตัว ได้แก่บัตรเครดิต หมายเลข ประกันสังคม และที่อยู่ และแนวโน้มนี้ ยังคงดำเนินต่อไป องค์การต่างๆ จะลงทุนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเครือข่ายของตนเองมากขึ้น ไม่เพียงแต่ในด้านเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึง การฝึกอบรม บุคลากรอีกด้วย และถ้าองค์กร หนึ่งใช้เทคโนโลยีล่าสุดรวมถึงบุคลากร ที่มีความสามารถ เพื่อสร้างนโยบายที่มีประสิทธิภาพและมีความระมัดระวัง ท่าน ทำให้ ผู้โจมตี มีทางเลือกอยู่ 3 ทางได้แก่ ผู้โจมตีจะพยายามมากขึ้น ซึ่ง เป็นการยากสำหรับผู้โจมตี มากยิ่งขึ้น มีคน ที่มีความสามารถและเทคโนโลยี ที่ดีป้องกันอยู่ หากใครบางคนที่จะโจมตีองค์การ ที่อยู่ใน ข่ายนี้ใช้งบประมาณ อย่างไม่มีประสิทธิภาพ อาจ ซื้อเทคโนโลยีล่าสุดมา แต่ไม่จ่ายเงินเพื่อซื้อ บุคลากรมาดูแล ซึ่งจะเป็นเป้าหมายที่ง่ายในการโจมตี และยังคงถูกบุกรุกต่อไป โจมตีพนักงานที่อยู่ที่บ้านหรือขณะกำลังเดินทาง ถ้าผู้โจมตีต้องการข้อมูล แต่พบว่าการเข้าถึงเครือข่ายบริษัททำได้ยาก ก็จะมุ่งเป้าไปที่ระบบคอมพิวเตอร์ของพนักงานที่อยู่ภายในบ้านแทน แนวโน้มความปลอดภัยในอนาคต การโจมตีในระดับต่ำกว่าระบบปฏิบัติการผู้โจมตีอาจหาช่องโหว่เฟิร์มแวร์และฮาร์ดแวร์ เนื่องจากแอปพลิเคชันและระบบปฏิบัติการสามารถป้องกันการโจมตีทั่วๆไปมากขึ้น การหลบหลีกการโจมตี ผู้โจมตีจะพยายามหลบหลีกการตรวจจับโดยการหาช่องทางใหม่ๆในการโจมตี ใช้วิธีการในการโจมตีที่ซับซ้อน และหลบหลีกเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย อุปกรณ์ใหม่ทำให้เกิดช่องทางการโจมตีใหม่ ความง่ายในการพัฒนาและราคาที่ถูกของอุปกรณ์เชื่อมต่อจะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในปัจจุบันที่ยังมีอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตออฟธิงส์และอุปกรณ์สวมใส่จำนวนมากนัก แต่ในปี 2563 จะมีจำนวนอุปกรณ์เหล่านี้อย่างมากมายจนดึงดูดผู้โจมตี ทำให้ผู้จำหน่ายต้องหาทางให้การศึกษากับผู้ใช้งานและสร้างการควบคุมด้านความปลอดภัยให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ จากการโจรกรรมข้อมูลในธุรกิจ ตลาดมืดสำหรับมัลแวร์และบริการบุกรุกระบบแบบสำเร็จรูป ช่วยให้มัลแวร์ที่ใช้ในการโจรกรรมข้อมูลที่เคยใช้ในการโจมตีภาครัฐและเอกชน สามารถใช้ในระดับการดักเก็บข้อมูลทางการเงินและปั้นตลาดให้เป็นไปตามความต้องการของผู้โจมตี การตอบรับจากแวดวงด้านความปลอดภัย แวดวงด้านความปลอดภัยจะพัฒนาเครื่องมือที่สามารถตรวจจับและแก้ไขการโจมตีที่ซับซ้อนได้ มีการพัฒนาการวิเคราะห์ด้านพฤติกรรมเพื่อตรวจจับกิจกรรมของผู้ใช้งานที่ผิดปกติที่อาจบ่งบอกถึงบัญชีที่ถูกบุกรุก ส่วนการแบ่งปันข้อมูลด้านภัยคุกคามจะทำให้การป้องกันระบบที่เร็วขึ้นและดีขึ้น เทคโนโลยีด้านการป้องกันและแก้ไขแบบอัตโนมัติช่วยสามารถ ป้องกันการโจมตีแบบทั่วๆไป ทำให้พนักงานด้านความปลอดภัยสามารถใช้เวลา ไปรับมือกับเหตุการณ์ด้านความปลอดภัย ที่สำคัญได้